ครับแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้านะครับ กลิ่นกระเทียมกลิ่นหอมกลิ่นพริกเริ่มหอมออกมาแล้วนะครับ ทานกับข้าวเหนียวข้าวสวยร้อนๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันดูนะครับรสชาติจะเป็นยังไงนะฮะ ครับสวัสดีครับพบกับพ่อครัวบอมอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะมา ทำซุปขนุนกันดูนะครับ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงจะอร่อยแค่ไหน ส่วนเครื่องปรุงจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวตามมาดูกันครับว่ามีอะไร นะครับส่วนประกอบนะครับในการทำซุปขนุนนะครับ ก็จะมีนะครับ กระเทียมนะครับ หอมแดง พริกสดนะครับ ผักชีนะครับข้าวคั่ว น้ำปลาร้า น้ำปลานะครับ แล้วก็ เนื้อปลาทูนะครับ แกะออกมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ขนุนนะฮะที่เราต้มไว้แล้ว เราก็มาต้มใส่น้ำปลาร้านะครับ ครับเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยครับ นี่เรากำลังต้มขนุนนะครับ ขนุนก็ หั่นเป็นชิ้นๆนะฮะ แล้วก็แยกๆออกมานะครับ กำลังต้มขนุนนะครับ ใส่รากผักชีนะฮะ เสร็จแล้วเราก็ใส่เนื้อปลาทูลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้านะครับ น้ำปลาร้าเราก็ใส่ไป2ช้อนโต๊ะนะครับ ใช้ไฟปานกลางนะครับ ไม่ต้องแรงมากนะ ไปเรื่อยๆ เพื่อที่ให้เนื้อขนุนเขาเละด้วยนะครับ ครับเครื่องที่เราเตรียมคั่วนะครับ ก็จะมีพริกนะครับ หอมแดงแล้วก็ กระเทียมนะฮะ เราจะมาทำการคั่วนะครับ ก็ใส่เกลือไปเล็กน้อยนะฮะ ไม่ต้องมาก แค่1หยิบมือพอนะครับ แล้วก็คั่วไปเลยนะฮะคั่วจนเขา ออกเหลืองๆไม่ไหม้หน่อยนะครับ เขาจะได้สุกนะฮะ จะได้ตำง่ายๆ ครับ เริ่มออกเหลืองๆหน่อยแล้วนะครับ ก็ถ้ากลัวพริกเขาแตกนะครับ ก็จิ้มๆเขานะครับ ให้อากาศเขาเข้าได้นะครับ เม็ดพริกจะได้ไม่แตกนะครับ กลิ่นกระเทียมกลิ่นหอมกลิ่นพริกเริ่มหอมออกมาแล้วนะครับ นะครับเริ่มใช้ได้แล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาตำกันนะครับ มาครับเดี๋ยวเรามาตำพริกกระเทียมแล้วก็หอมแดงก่อนนะครับ ก็เวลาตำก็ระวังนะครับพริกเขาสุกแล้วเขาจะมีน้ำกระเด็นเข้าตาได้นะฮะ ต้องระวังนะครับเวลาตำ ถ้าใครมีหน้ากากเฟซชิลด์ก็ใส่ได้ก็ดีนะครับ ครับตำขณะที่เขากำลังร้อนๆเลยนะครับ เอาขนุนกับปลาทูที่เราต้มไว้นะครับต้มน้ำปลาร้าไว้ ใส่ลงไปเลยนะครับใส่ลงไปในครกเลย นะครับ กำลังร้อนๆกันเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็มาตำกันนะครับไม่ต้องแหลกมากนะครับเพราะว่าเราสุกมาแล้วนะฮะ นี่ครับ ตำแป๊บเดียวนะฮะก็ได้แล้วนะครับ ใกล้แล้วนะ ถ้าเกิดว่าขนุนเขาแห้งนะฮะก็เติมน้ำที่เราต้มไว้ได้นะครับ น้ำปลาร้าเราก็อร่อยอยู่แล้วนะครับ รสชาตินี้ ทุกบ้านต้องมีนะครับน้ำปลาร้า เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติกันนะครับ เราก็ปรุงกันในครกเลยนะฮะ ชิมก็ชิมกันในครกกันเลยนะครับ ทำทีเดียวอร่อยทีเดียวกันเลยครับ ครับอันนี้ก็ใส่พริกป่นไปเล็กน้อยนะฮะ ตามด้วยข้าวคั่วนะครับ ประมาณ1 ช้อนโต๊ะนะครับ ตามด้วยน้ำปลานะครับ น้ำปลาก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ ก็ปลาร้าของเราก็เค็มอยู่แล้วนะฮะก็ไม่ต้องใส่น้ำปลาอะไรมากนะครับ ตามด้วยชูรสนะครับของแซ่บนัวเลยนะครับ ผงนัวนัว ครับแล้วก็คนให้เข้ากันเลยนะครับ เหมือนตำส้มตำเลยนะฮะ ตำให้เข้ากันเลยครับ นี่ถ้าใครชอบซุปขนุนนะฮะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ หรือไม่ก็ข้าวเหนียวร้อนๆนะฮะอร่อยเลยนะครับ มีแคบหมูสักนิดนึงนะฮะ นะครับเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันดูก่อนนะครับ โอเคนะครับอร่อยเลยนะฮะแบบนี้รสชาติที่เราต้องการนะครับ เราก็ใส่ผักชีสักเล็กน้อยนะครับ ครับแคบหมูกรอบๆเลยนะครับ แล้วเราก็ตามด้วยซุปขนุนเลยนะครับ นี่ครับ น่าทานเลยนะครับได้ข้าวเหนียวนะฮะ อร่อยเลยนะครับแบบนี้กับข้าวดีๆเลยนะครับ ครับผมเดี๋ยวเราจะมาโรยด้วยผักชีสักเล็กน้อยนะครับแต่งจานให้สวยนะฮะ นี่ครับน่าทานไหมครับแบบนี้ครับ เพื่อนๆลองทำตามดูนะครับอร่อยนะครับสูตรนี้ ครับเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันอีกทีนะครับ ครับก็เสร็จแล้วนะครับซุปขนุนนะครับ มีแคบหมูด้วย กรอบๆนะครับไว้จิ้มกินนะฮะทานกับข้าวเหนียวข้าวสวยร้อนๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันดูนะครับรสชาติจะเป็นยังไงนะฮะ รสชาตินัวดีนะครับ ใส่เนื้อปลาทูด้วยอะไรด้วยนะฮะ อร่อยเลยครับรสชาตินี้ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ ครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับ เมนูหน้าจะเป็นเมนูอะไรฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ